โอ้ยครับก็กลับมาดูอีกครั้งนะครับผมของไอ จี ที เอ San Andreas เป็นภาคอนิเมะกับคาเมนนะครับ ไปดูกันต่อแล้วเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับ อ๋อช่วยผมหน่อยโอ้ โอ้ย ช่วยผมหน่อยฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว โอ้ย ฉันเป็นตำรวจที่ดีเป็นพลเมืองดี ไม่นะไม่ อะไรกันเนี่ยคือไม่มีใครช่วย ฉันยอมแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเลยฉันไม่ห้าม แต่ว่าท่านตายข้าก็ตายเหมือนกัน ไม่นะออกไป โน นายก็ตายพอดี พอก่อนพอก่อนมันตายแล้ว แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแน่ๆนี่นะใช่ไหมล่ะ อ๋อแต่ว่าเจ้านั่นมันตายไปเพราะกันนี่มันเป็นเรื่องความจริงผมนะเว้ยใช่เราก็เชื่อนะ แต่ว่านะถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นแน่ๆหนุ่ม แต่ว่าเจ้าหมอนี่มันตายไปแล้วมันไม่เกิดขึ้นแน่ๆนะแต่ว่าต้องขอบใจด้วยนะพ่อหนุ่ม เออโอเค เข้าใจแล้วครับ แต่ว่ามันไม่เชื่อหรอกแล้วก็ไปเชื่อสโมก ได้ไปก็ไปเชื่อกับสโมก แต่ว่าถ้าไม่เกิดขึ้นแน่ๆนะใช่สโมกเหรอสโมกคือใครอ่ะ อ๋อ ที่มันตายไปแล้ว เขามันเป็นพวกไวรัสไม่ได้แล้วไอ้พวกสโมกอืมไปก็เถอะไปเดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินอืม ลาก่อน ไอ้เจ้าหน้าที่ นี่คือคำพูดของ ซี เจ นะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมก็เจอกันต่อสวัสดีครับ